เฮ้ยสวยเพื่อนสวยเพื่อน
Allied precision airstrike incoming. Beware. Hostiles are taking Echo.
สวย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 
เด็กเหี้ย
Friendly counter UAV active.
ตายคู่
มันปลามันแปะใครบอกว่าไอ้เหี้ยมันแปะกูไอ้จอยแล้วกูไม่ไปหา
มึงไม่มาหากูใช่ไหม เขาว่ามันห่างจากระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
Securing Alpha.
โอ้โหเหี้ยรถระเบิด
เกิดไอ้สัตว์มา
ไอ้เหี้ยโคตรฮาจังเลย
เฮ้ย
เสียว
ชุบเลยพี่ก๊อฟ
อะไร
เอออยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
แล้วตื่นเต้น
อยู่ฝั่งนู้นอะตรงที่ ACO ตาย
ชุบเพื่อนด้วย
เออมันลุกเป็นซอมบี้อะนะพี่
พร้อม
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยข้างล่าง
คุณแบบ
ได้ยิงเลย
ไอ้เหี้ยแม่งหันมามองเลย
ติ
ไอ้เหี้ยอยากขี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมายังไงของมึงวะเนี่ยหลุดมาได้ไงเนี่ย
Can't send reinforcements yet. HQ
ที่สำคัญคือกูตายใช่ไหมพี่อัน
แล้วมันวิ่งผ่านพวกมึงมาเลยนะไม่เอาใครเอากูเลย
Allied UAV overhead. Losing C. Lost Charlie.
โอ้โห3ตัวเสร็จ
สวย
โอ้
เชี่ยอยู่ไหนวะ
Overhead. We're holding Delta.
ขอให้ครับ
We're holding Bravo. Allied troops away.
UAV overhead. Allied cluster.
คอมแบท
ขออินคอมแบทดีกว่า
เออ
เลิกยิงละ
ไอ้เชี่ย
โอ้ my god โดนอะไรวะ
Lost Delta.
เดี๋ยว
เยอะมาก สุดโหดทำไงวะ
เก็บศพเก็บศพ
ไอ้เหี้ย นี่มึง โอ้โหโดนชนเลยไอ้เหี้ย
เมีย
โอ้โหยิงไปซุกยาไปหนึ่งคนแบบนี้
เมีย
แม่ไม่เอาเดอะเกม
ริก
อย่างเหี้ยเลยดูนะ
เกม
โดนของตัวเองตายเลย
ทำอะไรวะแอน
ของจริงว่ะ
นักวิ่งในตำนาน
เสียงปืน เดี๋ยวนี่อูซี่วะเนี่ย
เออดิ
โอ้โหอูซี่
เสียอุบาทเมื่อวานเลย
กูเก็บรองช็อต
หน้าต่างมันยิงกับปืนเพนบอล
AO is too hot. You'll be deployed with the next wave.
ไอ้เหี้ยจังหวะ
โอ้ยเหี้ย
จังหวะไอ้ปินให้โคตร หน้าทางต้องวิ่งต่อ
Gas is inbound.
โอ้ ฉี่ตอนนี้บ้าเนี่ยคิดวิธีอะไรอยู่ ไปรถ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  รถใหญ่ไม่เอาไอ้สัตว์
รถใจสิมี
ไอ้อาไปฉี่จริงๆกูบอกไปฉี่ตอนนี้คืออะไรไอ้เหี้ยได้50 วิวงเข้าแล้วอยู่ขอบวง อะไรของแม่งวะ